รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
พอเป็นชื่อพิสมัยวิไลศักดิ์เขาจะขึ้นชื่อว่านาฏศิลป์สาวลูกกำพร้า
เราเติบโตมากำพร้าเลยเราโหยหาความรักไหม
ไม่ไม่ใช่พิสมัยพิสมัยอยู่ได้
มีคนเข้ามาแบบมาจีบมาหยอดมาคุยมาแซวอะไรเยอะแยะไหมคะ
ของอย่างนี้ก็มีเนาะอยู่กันในวงการนั่นแหละ
นี่เคยร้องไห้เพราะความรักไหมคะ
ไม่ได้ร้องไห้เพราะความรักทุกวันนี้ก็ร้องค่ะ
ค่ะ
มันชีวิตฉันเป็นอย่างนี้ไม่เห็นเจอความสุขสักที
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นดาวค้างฟ้าที่ยังสว่างสดใสมากๆจริงๆนะฮะเป็นนางเอกดังที่อยู่ข้ามยุคข้ามสมัยมาจริงๆเป็นดาราเจ้าบทบาทและน่าจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่คนในวงการรักแล้วก็เคารพเรียกว่าเป็นครูเลยล่ะอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆและผมมั่นใจว่ายิ่งเห็นเธอนั่งอยู่ข้างๆผมวันนี้จะไม่มีใครปฏิเสธจริงๆนะครับแต่น้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็นเธอคนนี้ออกรายการทอล์กโชว์วันนี้ผมตื่นเต้นมากและพวกทุกคนตื่นเต้นกันมากจริงๆต้อนรับแม่มีพิสมัยวิไลศักดิ์ครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมี
อย่านะเดี๋ยวเต้นด้วย
คือจะบอกว่าตอนมีเดินเข้ามาก่อนจะ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าเข้ามาถึงนั่งตรงนี้สิ่งแรกที่มีทักคือแฟนคลับพี่ฉอดค่ะ แต่พวกเราก็แฟนคลับมีนะฮะครับผมจริงจริงจริงไหมฮะที่บอกว่ามีแบบว่าติดตามละครพี่ฉอดด้วยอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะละครพี่ฉอดจะแปลกกับเพื่อนไง
ต้องขอบพระคุณค่ะที่เป็นแฟนคลับค่ะ
<laughs> ค่ะมีเองใช่ค่ะ
ปลื้มมากมีความสุขมาก
มีเองแทบไม่เคยไปออกรายการทอล์กโชว์รายการไหนเลย
ไม่ออกเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เคยออกของพี่ต่อยที
ค่ะค่ะ
อืม
อืมแล้วก็ไม่ได้ออกท้องเชิญเลยก็มาที่นี่
ค่ะค่ะขออนุญาตถามอายุของมีได้ไหมคะว่าที่เราเห็นยังสวยเปล่งประกายเนี่ยตอนนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
จ้ะ แปดสิบสี่ค่ะ
แปดสิบสี่
อืม
โอ้โหตอนนั้นที่เริ่มต้นในการแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกๆตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสักเท่าไหร่คะมี
สิบเจ็ดสิบแปดเท่านั้นแหละค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด
โหแปลว่ามีอยู่ในวงการมา
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยหนึ่งขึ้นกาลเกตอยู่ตรงนี้มาหกสิบขึ้นที่หกหกใช่ไหม
ครับ
หกหกห้า
ค่ะค่ะ
หกสิบห้าปี
ค่ะ
โอ้โห
ว้าว
ค่ะ
สมัยนั้นอ่ะทองยังสี่ร้อยบาทอยู่สามสี่ร้อยบาทใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ค่าตัวก็ถูก
สมัยนั้นนางเอกละนางเอกดังเนาะค่าตัวสักเท่าไหร่คะมี
อ๋อ
ประมาณไม่หมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ย
ต่อเรื่อง
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นประมาณนี้
ค่ะ
เยอะแล้ว
ซึ่งซึ่งณวันนั้นถือว่าเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะก็ทองสี่ร้อยอ่ะ
ทองสี่ร้อยเอง
ย้อนกลับไปนะตอนนั้นก็ต้องเรียกว่ามีถือว่าเป็นนางเอกดังของยุคเริ่มเป็นนางเอกตอนปีหนึ่ง
ค่ะ ยุคยุคนั้น ค่ะ
ปีประมาณ
สอง
สองห้า
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
โอ้มีภาพมาประกอบ
อ่า
คือเราเราต้องรู้ก่อนเราต้องคิดก่อนว่านี่คือรูปที่ไม่มีการแต่ง
แต่งเลย
ไม่ได้ผ่านสารพัดแอป และไม่ได้มีการแต่งหน้าทำผมด้วยช่างที่แบบ
<laughs> โอ้
แต่งเองด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่มีช่างอย่างสมัยนี้แล้วค่ะ
เอาดาราแต่ก่อนแต่งหน้าเองเลยเหรอคะ
แต่งหน้าเองทำผมเองคุณจะเห็นว่าผมเราอยู่ทรงเดียวมันจะนอนจะนั่งก็ทรงเดียว
<laughs> อ๋อ
นอนก็ฟูเฟื่องอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าของเนี่ยผมก็วันไหนเล่นกับฝาแฝดก็ผมแกะกับผังลา
อ๋อ
นะฮะผมแกะนี่ก็คืออีกตัวนึงจามรีสีฟ้า
ค่ะเสื้อผ้าล่ะคะเราเป็นคนหาเองไหมคะตอน
หาเองค่ะเตรียมมาเอง
อุ้ยทำไมดาราแต่ก่อนต้องทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเองแล้วก็ต้องจด
เอามีค่ะแล้ว continue อะค่ะก็ต้อง continue เองด้วย
ทำเองค่ะจดอยู่นี้เออเสื้อผ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาชุดนั้นชุดนี้มาเราต้องเขียนละนี่นี่สีอะไรดอกแบบวาดแบบเสื้อด้วยนะฮะ
เอาวาดเองด้วย
ผ้านุ่งสีอะไรเกงอะไรสีตาก็มีสีดำสีเดียวตั้งเขียนคิ้วสีกระทาตาว่าเนี่ย
อ๋อมีคะเอาจริงนะถ้าพูดไปอ่ะเหมือนใช้คุ้มเลยนะคะดาราแสดงเองแต่งหน้าทำผมเองเสื้อผ้าจด continue เอง
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาจะเดินทางไปไหนเนี่ยสระบุรีเนี่ยนะคะ สองสามชั่วโมงทางลูกลัง
ค่ะ
อืม
อืม
พี่เวลามีไปเอาสุนัขไปตัวน่ะสีขาวมันเปลี่ยนสีมาสีน้ำตาล
โอ้
<laughs> ที่ฝุ่นเยอะไม่มีเรียบอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วสมมติจะถ่ายยังไงก็มือถือก็ไม่มีต้องโทรที่บ้านแล้วก็จุดนัดพบก็เข้ามาใบใบนัดมาส่งแล้วก็จะนัดกันสมมติจะถ่ายที่สระบุรีเราก็นัดกันที่เกียวอัน
ค่ะ
พอถ่ายเสร็จแล้วก็แห่กันไปเป็นพวงใช่ไหมแล้วไปถ่ายตรงไหนก็รีเฟกวางพอวันต่อไปก็ถ่ายตรงนี้นะ
อืม
คือ
อ๋อ
อืม
นี่แหละคือการบอกเด็กรุ่นนี้โชคดีจัง
ค่ะมีความสะดวกเกิดขึ้นเยอะมากค่ะ
โมโห คุณอย่าเกิดรุ่นฉันกันแล้วกัน <laughs> รุ่นฉันรุ่นวิบาก
<laughs>
แล้วไปถ่ายหนังไกลๆแบบเชียงใหม่นี่ทำไงคะมีนั่งเครื่อง
อย่างอย่าง
เชียงใหม่ก็นั่งเครื่องบินไปค่ะก็สามชั่วโมงกว่าจะถึง
อืม โอ้โห
เวลาลง
ทำไมเครื่องบินบินช้าจัง
ช้าก็มันดาโกต้าแตกแตกแตกนะฮะ
ดาดาโกต้าคืออะไรนะฮะ
เครื่องบินไง
ดาเครื่องบินใบพัดเหรอ
ก็น่ารุ่นรุ่นรุ่นเก่าอะฮะ
อืม
มันไม่ใช่ฟุบชั่วโมงใช่ไหมแต่จังจะจะทานอะไรเลยทาน
อืม ค่ะ
อืม
กาแฟถ้วยเดียวถึงละ
อืม
สมัยก่อนนี่สามชั่วโมงถ้าลง สมมติจะลงพิษณุโลกด้วยพอขึ้นไปหูแทบแตกเนี่ย เวลาจะลงทีขึ้นที
อ๋อมันมันปวด
อืม
เอาปวดหู
หู อ
โอ
ไม่
ืม
้
สะดวกเดี๋ยวนี้
ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้โหยังให้จะเอ็นละถึงละ
ใช
อืม
สบาย
ค่รับมีเคยนับไหมว่ามีเล่นหนังมากี่เรื่อง
ค่ะ
ประมาณสักน้อยกับพี่แอดสามร้อยกว่าเรื่อง
อืม
โอ้โหนี่ขนาดน้อยนะ
สามร้อยกว่าเรื่อง
พี่เอาพี่แอดหกร้อยนะ
สามร้อย โอ้โห
เขาเขาได้อะไรกินกินเน็ตบุ๊กนะ
อ่ากินเนสบุ๊กเลย
นอกเหนือจากการที่เราแสดงในภาพยนตร์และมีผู้คนดูเยอะแยะมากมายแล้ว
ค่ะ
เรื่องของรางวัลก็เป็นเจ้าของรางวัลเยอะมากเลยทีเดียวรางวัลไหนเป็นรางวัลที่มีภูมิใจมากที่สุดคะในบรรดาหลายๆรางวัลที่ได้รับมา
ตอนที่ได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเป็นเกียรติประวัตินะฮะเพราะว่าเป็นที่โปรดเกล้ามาจาก พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่ทรงทรงเป็นอัครอะไรศิลปินมาก่อนนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็แต่ว่าการเป็นศิลปินชาตินี่เราก็ทางกรรมการก็ต้องดูนะว่าใครเหมาะสม กว่าจะเป็นก็เกือบจะเข้าโรง
อืม
<laughs> สี่สิบ
อ๋อ
นี่ก็จบนาฏศิลป์ใช่ไหมฮะเพื่อนๆบอกนี่แกเป็นศิลปินชาติก็มาช่วยทำงานหน่อย บางทีก็เข้าไปที่โรงเรียนนะฮะ
อ่า
ไปสอนรำไปรำให้เด็กดูกับเพื่อนนะ
ค่ะ มีค่ะย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งค่ะตะกี้มีบอกว่าเรียนนาฏศิลป์แต่จริงๆถ้าย้อนกลับไปเนี่ยมีเองบอกว่าเติบโตมาจากบ้านที่เรากำพร้าทั้งคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตอนนั้นมียังเด็กอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
อยู่ที่ตรอกสุเหร่าบางลำพูนี่เอง
ค่ะ
ตอนนั้นยังเด็กมากเลยคุณแม่รู้สึกจะป่วยเป็นหัวใจ
อ๋อ
แล้วพอก็มีสงครามโลกครั้งที่สองที่คลองกอกน้อยค่ะ
ค่ะ
อืม
โกโบรินี่แหละ
อุ้ยโกโบริอังสุมา
โก
อ๋อ
รินตอนนั้นเอง
โบอังสุมาลินเนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเอ่อพี่ชายก็อุ้มไป ไปทิ้งไว้ที่หอระฆังสมัยนั้นเขาเรียกว่าตองปุก็ไม่เรียกว่าชนะสงคราม
อ๋อ
อืม
ทิ้งไปแล้วพี่ชายก็ไปดูลูกระเบิด
ไปดูระเบิด
ไปดูฮะไอ้ที่เขาทิ้งแล้ว
ไป
เราไม่
อืม
ไปดูด้วยความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ห้าเด็กผู้ชายอะฮะพี่ชายแก่กันสิบปีแล้วเขาก็พอเสร็จแล้วก็กลับมารับเรา
อ่าอ่า ครับ
กลับกลับบ้านกลับมาบ้านแม่ไปซะละ
อ๋
อ๋อ
แม่ไปซะละตอนนี้อยู่คุณพ่อ
อ ค่ะ
พออยู่คุณพ่อได้สัก ไม่เท่าไหร่คุณพ่อก็ไป
อืม
ไปตอนนั้นก็เจ็ดไปขวบเรียนเรียนอยู่โรงเรียนบำรุงวิทยา
ค่ะ
ก็เคว้งคว้างก็เลยไปอยู่กับพี่ชาย
ชีวิตหลังจากที่เสียคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วลำบากไหมคะแม่
ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากไปอยู่กับพี่สะใภ้
ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยทำมารู้ก็ดีไปอย่างนะฮะ กับสอนให้เราถูบ้านทำอะไรทำเป็นหมดนะก็ดีเด็กรุ่นนี้เกิดมาทุกอย่างเครื่องมันแบบบอกคนใช้สมัยเนี้ยสบายกว่าฉันนะ ฉันนี่ต้องหาบน้ำนออกถนนสมัยก่อนนี่ก๊อกอยู่ริมถนน
ค่ะ
ต้องหาบน้ำเข้ามาแหมกว่าจะได้สองตุ่มนี่คางเหลือง วันไหนหน้าร้อนแทบตายเลยฮะ
อืม ค่ะค่ะ
เราก็ต้องทำงานที่ลำบาก ก็ดีแล้วจะได้รู้สึก
<chuckles> เหมือนได้ฝึกไปด้วย
แต่ใน
<laughs> ฮะ
ในในในความรู้สึกของเราณวันนั้นของเราเรารู้สึกว่ามันลำบากหรือมันเศร้าหรือมันลำเค็ญ
ไม่เลยค่ะสนุก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเนี่ยฮะ
อืมอืม
ไม่ต้องช่างคิดอยู่ไปวันๆกินไปคิดเล่นไปแล้วมันก็เล่นค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
เป็นคนเล่นเล่นหมดทอยกองเป่ากบเล่นหมดค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นแบบเด็กแก่นๆดีไหมคะ
อืมก็ไม่เชิง
แต่ว่าในที่สุดตอนที่เราย้ายไปอยู่แล้วก็มีที่บอกว่ามีวิบากกรรมกับ พี่สะใภ้ที่ไม่ค่อยชอบเราสุดท้ายเราอยู่บ้านหลังนั้นถึงกับอยู่ไม่ได้
สะใภ้ฮอ ก็ย้ายอีกค่ะไปอยู่ทางฝั่งฝั่งธน ตอนนี้จากหาบก็เป็นหิ้ว จ้วงจากบ่อมาไง
อืม
เพราะแถวนั้นไม่มีประปานะฮะจ้วงจากบ่อแล้วมาแกว่งส้ม
อืม
ก็วันหนึ่งลำบากก็ไปเรียนอยู่เรียนนั่งยังอยู่นาฏศิลป์อยู่ก็นั่งเขียนจดหมายให้ครูครูไปอ่านแล้วเอามาสัมภาษณ์เป็นยังไง
อืม
ตอนนั้นครูจำเลียงผู้ประดับค่ะ
ค่ะ
ท่านสิ้นไปแล้ว ก็ยังเป็นครูสอนนาฏศิลป์ท่านอยู่ในวังหลวง
ค่ะ
ท่านบอกเอาไปอยู่ด้วย
ไปอยู่กับครู
อยู่กับครู
คืออยู่กับคุณครูนี่คือคุณครูพาไปอยู่ในวังนะคะ
หาหาครูท่านอยู่ในวังอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
วังไม่ใช่วังของจีนนะวังในพระบรมมหาราชวังประตูวิเศษชัยศรีพิมานและประตูสนามราชกิจซ้ายก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราชที่อยู่เราเดินลึกเข้าไปอีกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พอสี่ทุ่มก็ผู้ชายเข้าไม่ได้
เรียกว่าเป็นชาววัง
ใช่
<chuckles>
ก็ได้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 เรียบร้อยมาไงเดินเดินมาเลย
อ๋ออ๋อ
อ่า
ค่ะค่ะ
ก็เช้าเช้ามาก็เขาจะเป็นกาดเนี่ยเดินออกมาก็จะทำดอกไม้กันอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ
แล้วตอนนั้นใครเป็นคนแบบดูแลค่าใช้จ่ายค่าเรียนอะไรของเมีย
ใช่ไหม ครูค่ะแล้วก็เล่นละครของเรียนรอบละสามบาทนะ
ค่ะ อ๋อ
เจ็ดรอบได้ยี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ
<laughs>
เรียกว่าตอนนั้นถือว่าเป็นดาราประจำโรงเรียนไหมคะเมีย
แล้ว ยังค่ะยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะเล่นเป็นเสนาเพราะเรื่องที่สองจะเป็นนางเอก
อืม
อ๋อ
อุ้ยแต่เป็นเสนาปั๊บเรื่องที่สองเป็นนางเอกเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยนะ
นี่สวยจริงๆสวยมากเลยอะค่ะ
สวยค่ะวันนี้ยังสวยอยู่เลยค่ะ
มีเองเป็นคนที่สวย มีคนเข้ามาแบบมาจีบมาหยอดมาคุยมาแซวอะไรเยอะแยะไหมคะ
แหมไอ้ของอย่างนี้ก็มีเนาะอยู่กันในวงการนั่นแหละ
Club Friday Show.